อืมอืม นั่งดูอย่างอื่นดีกว่า ดู YouTube ช่อง Nicha Games กันดีกว่า สนุกจริงๆเลยอะ <laughs> ไปดูในปฏิทินดีกว่า นี่ไงปฏิทิน เอ๊ะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนี่ เอ้า แสดงว่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด <gasps> น้อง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 อะไรเหรอคะระเบิดหรือมดหรืออะไร วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบหกแล้วนะทำไมล่ะวันที่ยี่สิบหกแล้วไงคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดน่ะเป็นวันเกิดของเพื่อนพี่นิชา พี่นิชาคือใครก็พี่เองไงอ๋อเหรอคะ และพี่พิชาคือคนไหน พี่พิชาไง โลซ่ากับพี่พิชาน่ะ เพื่อนพี่อ่ะอ๋อเหรอคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดพี่เขาเหรอคะใช่แล้ว <gasps> อย่างนี้พี่ต้องไปเตรียมของขวัญ ก่อนสิวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่ต้องให้เลย เพราะเพราะว่าถ้าพี่นิชาไปหาของวันที่ยี่สิบเจ็ด มันก็เสียเวลาอีก นั้นเราไปกันเลยสิคะ โอเคไปกันเลย ไปหาแม่กันพี่ลืมปิดคอม ปิดก่อน เสร็จแล้วไปกัน แม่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 อะไรลูกใจเย็นๆ เดี๋ยววิ่งตกน้ำขึ้นมาทำยังไงอะฮะ แม่แม่แม่เดี๋ยวหนูขอออกไปข้างนอกได้ไหมคะทำไมอะลูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดพี่ชาค่ะเอ้าแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหกนี่ลูกหนูจะไปเตรียมของขวัญก่อนค่ะจะได้ให้วันที่ยี่สิบเจ็ดไว้เลยยูนิคอร์นบายดิฉันไปด้วยไหมไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคนตกใจหมด เพราะเธอเป็นยูนิคอร์นเข้าใจแล้วฉันไม่ดีใจ ไปเลย น้องไปกัน หนึ่งไปไปไปเร็วเออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจะมาซื้ออะไรเหรอคะ เออดิฉันจะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนของหนูละค่ะ เหรอคะ ใช่โอ้ยน้องพี่นิชาลืมบัตรเครดิต <gasps> น้องแป๊บนึงนะพี่นิชากลับบ้านก่อนนะ ดูตรงนี้ไว้พี่ชากลับมา แม่สวัสดีค่ะเอ้าไม่ได้ซื้อของขวัญให้พี่ชาเหรอใช่ลูกหนูจะหนูลืมของค่ะ แล้วจะลืมอะไรชิส เอองานเข้าแล้ววับต่อสามสอง น้องไม่มาแล้วเอ๊ เดี๋ยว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 พี่ไปซื้อของก่อนนะเอากระเป๋าก่อนเออ ชึบชเวฟเล็บ น้องน้องอย่าเพิ่งร้องไห้ไปไปไปมันจะต้องรีบแล้ว วันนี้พี่ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย วิ่งแกกลับมาใช่ไหม นั้นหนูเรียกของให้พี่พิชาได้ไหมคะ ได้พี่พิชาชอบแมวแล้วก็ของสีม่วงนะ ค่ะ เออดูกันดูกัน นี่มีของที่พี่พิชาชอบเต็มไปหมดเลย Pepper Max เอาไปด้วย หนูคิดว่าพี่พิชาน่าจะชอบแมวตัวนี้นะ โอ้โอ้อันนี้ก็สวย อู้ของเล่นอู้ตุ๊กตา น้อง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 ไม่รู้หรอกว่าพี่พิชาชอบอะไรอะ ดอกไม้ด้วยเอาไปเอาไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว อืม เออเออเออช่างมันเถอะ น้องถือให้หน่อยนะ เฮ้ย เออ โอเคเดี๋ยวพี่หาของลิปสติก นี่ชุดของโลซ่าเอาไปด้วย แต่มันไม่ได้วันเกิดของโลซ่าเขานะคะ ใช่ใช่ใช่พี่รู้ชเวฟเพเพฟ นี่ใส่ไม่ได้หรอ ไม่ละเดี๋ยวเอิมน้องถือได้ไหมอ่ะ อะถือเหรอคะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่น่ะจะเอาเนี้ยวับเก็บที่บ้านก่อนสามสอง โอเควับเก็บที่บ้านแล้วเดี๋ยวพี่ใส่ของใน นี้ก่อนก็ได้หรือให้พี่วางไว้บนหัว นั้นน้องเอานี้มาให้เดี๋ยวพี่วางบนหัวนะ ค่ะพี่ตลกจริงนะ อันนี้พี่พี่ชาน่าจะชอบ แป้งเอ้ยพี่ดูอันนี้พี่บาดแก้วสีม่วง ใช่เอาไปด้วย นะเนี่ย พี่ก็ไม่รู้น้องถือได้ไหม งั้นเดี๋ยวพี่เอามิสเตอร์วินเยียกลับไปบ้านก่อนนะก็ได้ค่ะสามสองหนึ่งและโอเค มันอยู่ที่บ้านแล้วนะไม่ต้องกลัวมันหายโอเควางอย่างนี้แหละ พี่นิชาเดี๋ยวหนูอยากถือ wallet อะ wallet คืออะไรกระเป๋าตังค์ค่ะ ได้ได้ได้วางก่อนได้นะ ว้าวผักผลไม้ที่มีประโยชน์พี่พี่พี่หนูขอเอาได้ไหมแตงโมส้มเออตัวอันนี้น่าจะอะไรไม่รู้สตรอเบอรี่กล้วยแล้วก็แพรหนูขอได้ไหมเอาไปให้พี่พิชามันน่าจะหวานฉ่ำมากเลยแหละเอ๊ะ น้องนะไม่ใช่ผลไม้จริงนะฮะ นั่นไม่เป็นผลไม้อะไรก็ดูสิแตงโม นี่ส้มนี่สตรอเบอรี่เอ้ยสตรอเบอรี่กล้วยแล้วก็แพรค่ะ นั่นเป็นหมอนน้อง เอาเหรอคะ เฮ้อ นั่นหนูเอาไปด้วยได้ไหมคะมันนุ่มดีนะหนูขอได้ไหมคะ ได้ได้ได้ ชัยโยฮิวฮิว อะไรดีนะส้ม แม่รู้ว่าพี่ปิชาชอบไหมสตรอเบอรี่นะแล้วก็กล้วยโหอันนี้นอนเป็นหมอนข้างได้เลยนะเนี่ย ฮิ เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงเพิ่มดีกว่าชึบ นี่พี่คิดว่ามันน่าจะใส่ไม่พอแล้วนะ อืมใส่พอสิคะทิก้าใส่พอ ดูแล้วอ่ะ ชึบโอเคเอาส้มหรือสตรอเบอรี่ดีนะ เออสตรอเบอรี่ก็แล้วกันมันสีสวยดีนะ แล้วก็เอา wallet อยู่ข้างบนหัวทิก้า น้องเลือกได้ยังเนี่ยเร็วๆวันนี้พี่ยังไม่ได้ทำทันการบ้านเลยนะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะเอาแค่นี้ใช่ไหมใช่ค่ะ เออทำยังไงต่อดีอะ งั้นเชิญนี้พี่ไปเก็บก่อนนะชึบ เสร็จแล้ว พี่ลืมไปพี่ต้องซื้อการ์ด เออนั้นขออาการ์ดหน่อยค่ะมีหลายการ์ดเลยค่ะการ์ดวันวาเลนไทน์ แล้วก็มีการ์ดปริญญานะคะ Happy Birthday มีการ์ดวาเลนไทน์การ์ดแบบนี้ก็มีนะคะ นั้นเอิมเอาการ์ด Happy Birthday ค่ะมีอยู่สองอันค่ะคุณชอบอันไหน มีสีชมพูกับสีม่วงเหรอคะนั้นเอาสีม่วงก็ดีเหมือนกันนะคะพอดีเพื่อนหนูชอบสีม่วงค่ะต่อได้ค่ะ ถ้าซื้อการ์ดแถมหมังฝรั่งสองอันนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะเย้ได้หมังฝรั่งฟรีด้วย น้องน้องน้องมาใส่ของขวัญกันไหมเย้ นั้นเอิมพี่พิชาชอบแบบไหนนะ อืมสีชมพูไหมนะ หรืออันนี้ Happy Birthday Happy Birthday ก็ดีเหมือนกันนะ นั้นพี่นิชาจะเลือกเป็นอันนี้ ชึบ ได้แล้วหนึ่งกล่อง อันที่สอง แล้วก็อุ้ย อุ้ยอุ้ย อันที่สามเอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว ชุบ อันที่สามลองดูหน่อย ฮะ เอามาสิ อุ้ยพี่ลืมไปเพราะถ้ามันใส่กล่องมันจะไม่ได้หรอ เอาละอู้ ทำไงดีน้องก็ใส่ในถุงแล้วสิคะ อืมเหรอ มันพี่เอาเสียนเปลี่ยนสีอื่น เป็นวาเลนไทน์ไหมไม่เอาดีกว่า Happy Birthday ถูกแล้ว ชึบ โอเคที่หนึ่ง อันนี้ต่อ โอ้สีนี้พี่พี่เบื่อและเอาอันอื่นดีกว่าอะไรอื่น อะไรดีนะ อันนี้ก็สวยนะ ชึบสุดแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ต่อชึบชึบ เออลายนี้ไม่เอาเบื่อละเบื่อละ เอานี้ละเล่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  พี่อะทำเมคนเดียวเลย น้องๆเก็บขยะสิก็ได้ค่ะ ใจร้ายจังเลย อืมพี่นิชาไม่ให้ทำนั้นเสร็จแล้วไหนลองดูหน่อย ไม่ได้อ่ะช่างมันเถอะ อ่ะจ่ายตังกัน ชึบ เฮ้ เสร็จแล้วค่ะ ซื้อของเสร็จแล้ว นั้น ทุกคนคะดูเวลาสิหมดเวลาด้วยพอดีเออนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะเอ้ยคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะถ้าแค่นี้ชาทำคลิปเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ พี่นิชาเอาไปให้พี่พิชาเลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด อ๋อค่ะ งั้นกลับบ้านกันเถอะค่ะรอวันที่ยี่สิบเจ็ดค่อยให้เนอะใช่จ้า หรือวันพรุ่งนี้นั่นเอง